ตัวก่อนก่อนตัวก่อน
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซียนกบในช่องกบพาลุยครับวันนี้มีนัดครับผ่านผลครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เซอร์ไพรส์ครับผมวันนี้มาครับ พานไก่ครับไก่คนหากินครับผม
มาได้ไงครับผม
<laughs> โอ้โอ้ยกว่าจะได้มาตอนละทีครับผม
มาไงเขายิง
ครับผมครับ
โอ้ติดงานมากเนาะ
จอง จองคิวยาวเลยนะ
จองคิวยาวครับผมยังก็ดาราดังครับผม
มาหาตามพึ่งกันครับ
วันนี้มาตามพึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมี ไหมจะได้ไหมอะไรไหมเดี๋ยวค่อยดูครับผมแต่วันนี้พานไก่มาผมว่าต้องหมานครับผม
โอ้ยแม่นไหมนะ
แม่นผมว่าน่าจะแม่นครับ
ว่าตัวซวยเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามไปลุยกันเลยครับ
แต่สนุก
เรื่องพานผลพาผมเขามาทำอะไรในนี่ครับผมโอ้ยังลกเลยครับ ทุลักทุเลมากเลยครับดู โอ้ แล้วก็ทิ้งผมได้ นู่นครับ ยืนหัวเราะฟันขาวโพลงอยู่นู่นครับ
หล่อเซียนกบ
รัวเซียนกบเขามา
โอ้ว่ามาเหยียบปากเขามีให้เขาจังน้อย
อ๋อ ไม่อย่าปากเขามานี่เลยเขา
ไปยี่สี่กาเนี่ย
เขา เขา เขาไม่มีเวลามาทำเนาะเองก็เลยมาช่วยเขาเหยียบคอมมิวนิสต์เนาะครับเนาะ โอ้ ไปไปลุยกันต่อครับ ครับผม พันไก่บอกเจอแล้วเจอแล้วว่ะบอกแล้วมาพันมาก็พันไก่จิฟุกครับผมจิหมานครับผม
เนาะทางไกลเนาะ
ไหนพันไก่อยู่ตรงไหน
เอานี่กิ่งไม้นี่
ได้แล้ว
เดินตามไปดูครับผม
ไปดูกัน ไก่ถึงยังไก่
นี่แหละ
หอนั่นนะเออเห็นละ โอ้ยว่าอยู่เห็นมันบินมาอยู่ไกลเมื่อกี้น่ะ
ตามไปครับตามไป
ใกล้เลย
กิ่งไม้โอ้ย ใกล้ใช่เราเจ้า ใกล้ใช่
ผมก็มีเท่าไรหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
ยิงสามคนดิ
อุ้ยสองคนนี่รุ่น
นี่ครับ
เอ้ยผม
เขียนกบอย่าอย่าไปทำกระเทือนถึงร่างมันเด้อ
โอ้
แหมวนเขาวนเอาเลยตรงนี้
นี่ครับผม
ผมเห็นมัน
อุ้ยเป็นแล้วไก่
เป็นแล้วครับนี่
บินมาเนี้ยวเนี้ยวเนี้ยวไปนี่นะครับผม
เออข้าก็เห็น
นี่ครับ
ผมเลยเขามาดูนี่
โอ้ ใหญ่ครับเป็นแล้วครับผม
เอา
เดี๋ยวจัดกันเลยครับ
โอเคครับผม
โอเคเจอแล้ว
อุ้ยอยู่ไกลกันเลยอ่ะ
ครับ ของผมก็เสร็จแล้วครับผมในน้อยนึงครับประมาณสัก ครบโอลิมปิกอะครับ ครบที่เขาไอ้จุดไอ้งานโอลิมปิกอะครับผม ดูของเขา
ติดเลยนะ
โอ้สองคนยังไม่เท่าของผมอันนึงเลยครับผม โอ้ตาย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 
โอ้ยของผมจะอยู่จุดติดไม่รู้ดีไม่ดีจะได้พึ่งกันนี่แหละ เนาะ
อ๋อ
ไป
ไปครับผม
ไปครับครับลุยเลยครับผมไปดูครบโอลิมปิกกันครับว่าจะติดไหม
เนาะเกิดใหญ่มาติดก็แย่อยู่แล้ว
เนี่ย
หัวอยู่ตรงเด้อนี่แม่มิตรยาสด วิทยาสอน
เออดูครับโอ้ยโอเคครับผม
โอ้ใหญ่แต่ไม่แหงหัวเยอะเลยเอาจริงไอ้น่ะเสียนจะติดไหมน่ะ
โอ้มันมีไม้นี่อยู่
โอ้มันจะติดไหมน่ะ
ติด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 
เมียนไม่เวยเมียน
โอเคครับติดติด
เขียวอึดอยู่เลยเว้ย
เฉียวทำไมมัน <laughs> ไปไปลุยครับผม
ยัง
อ้าว
จุดจุดให้
หยุดเลย
ถ่ายแล้วนะ
มันติดก่อน จุดก่อนเลย
ถ่ายแล้วนะ
หยุดเตือนแล้ว หยุดแล้ว
ให้มันติดก่อนนะ ให้ติดก่อนเช็คก่อน ของเซียนกบนะไม่ค่อยมั่นใจเลย นั่นนั่นของข้ากับที่ติดไม่รู้นี่
อือฮึ
เอาครับผมติดแล้ว เอายังพัน เอาควันครับผม
ของผมก็ เหมือนจะติด เอาย่างปานไก่ลุยแล้วก็ได้
โอ้ ไหนของผมไม่ติดเป็นไง
ไหน โอ้โห
ลุยเลยเด้อ
คนล้อมซ้ายล้อมขวาเลยครับผม ครับผมนี่ล้างมัน โอ้ขาวจ้วย
มาแล้ว สุดยอด
เหยียบได้ไหมเนี่ย
ได้
เหยียบได้เนาะ
เออจะเตือนลังไหม ครับผม
สำลักครับ
ไอ้เซียนกบตัดไหมหรอ
เซียนตันไหม โอ้
ขอบตรงกลางขอบตรงกลางหน่อยๆน้ำมี
ถอดแล้ว
เดี๋ยวเงินเดี๋ยวผมไปเอากล้องเงินแป๊บนึงครับผม
ไหมอู้ปิดตา นี่ครับเป็นบรรยากาศสามลุมหนึ่งครับผม
สามลุมหนึ่งโอ้สามลุมร้อยไว้
โอ้ผมดูคาด
โอ้ย
อืม
ฮักมาใส่ผมทำไมล่ะนี่น่ะ
มันจะได้เห็นชัดๆ
เดี๋ยวเสียทางสักทีผม
โอเคครับ
เออ เสียงกบเอาจริงครับเขานี่ โอ้น้ำสวยครับน้ำปิดตาอย่างดี ล้างถอดไป รอบหนึ่งแล้วครับผม โอ้ไม่ใช่จะผมพันผลอย่างนี้
บอกว่ารังมันเก๋กว่าเยอะ
นี่
ถอดจนงอ
น่าจะเป็นลูกล้างลูกมันหรือเปล่าเนาะ
อืม
นี่ครับผม สวยงามครับโอ้ในว่าของผมไม่ติดพันไก่เอาหนีไหมเออ
มันควรมากปวด
<laughs> มันกวนมากปวดใช่ไหม
ตายเด็กคน
ตาย
เอาไว้ช่วยข้างหลังเออเอาไว้ช่วยข้างหลังเยี่ยมเลยครับผม
อืม เอาพัน
ตัดไหม
เสียนเอาเลย
เนี่ย
พึกพึก
เออเออ
เอออะไรครับ
ไฟใหม่ครับ
<laughs> อย่าทำให้ตกกระจายสิครับ
พึกเซียนกบครับผม
เออโอ้เขาก็เก็ต
อือฮึ
ต่อด้วยเซียน
อือหือดูคนของเทียน
ดู
ตอนตอนไปไหมล่ะ
ผมไม่ตอนหรอก
<laughs> ไม่ตอนนั่นแหละ
เนาะ เลย
ตอนก็หาย
อ่า เนี่ยเขานาปั๊บปั๊บปั๊บเลย
อือหือ
โอ้โหควัน เซียนกบสุดยอดครับผม
ฟังไว้สอนที่นี่
โอ้ย น้ำปลาแตก
น้ำหวานได้อยู่ครับจักแบนหนึงเนี่ยครับผม
โอ้ สวยเลยเนี่ย
เฮ้ยปาดนี่ก่อนเนาะ
เกสรใช่
ไปนี่สอนก่อน
เกสร
ในกล่องเซียนเหรอ
นี่อยู่นี่
อืม
โอเคครับสวยอยู่
อืมหัวม่วนครับผมวางไว้
วางไว้ก่อนครับโอ้
มีถุงไหมล่ะใส่ถุงเลยก็ได้เด้อ เดี๋ยวจัดการเองโอเค การ์ดของผมควันหน่อย
สวยๆเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาข้างล่าง
โอ้พิษด้านครับปาดพิษด้านครับผม
ก็เดี๋ยวเซตลังนี่เดี๋ยวไปหาต่อกันครับผม
หาต่อดีกว่า
หาผึ้งกันต่อครับ
หาต่อ ต่อไหนเหรอ
โอ้ กล่องผมเห็นผมไม่นอนี่เนาะตอนตัดนี่เนาะ
เห็นครับเซียน
ตัดยากนะครับเพราะว่ามันเป็นตุ่มเนาะ โอเคครับผม หวานครับ
อี
ครับ
พอใช้ได้พอได้อยู่
อ้าว เป็นไงพันผล หัวเราะจะครบผม
โอ้แสบตาอยู่นี่นะ
<laughs>
จริงแสบตาเลยนี่
แล้วจะไงตัดหมดเลยไหมหรือว่าเอาแค่นี้เอานี่ออกเนาะเอาแค่นี้เนาะ
จะไม่อยู่ทางพันผลนะ
เออเอาเอาไอ้ที่มันล่างออกเลย เอาไปกันนักเปล่าๆ
เอาไว้ก็ได้นะ
โอ้เอาไว้เนาะ
อืมตัดเป็นสองชิ้นก็ได้เซียน ที่ได้ใส่ถุงง่ายๆ
ถึงออกมา
เออชิ้นหนึ่งตรงนั้นเลย
แซ่บ อือหือ เยี่ยมครับเยี่ยม
โอ้สวยงามครับ
ถึง
ลกทึบ
ไฟเด้อเซียน
อืมขาวขาวจุ๊บวะ อ่า ไหนจะเอานี่ไปนั่น
ไม่เอาแล้ว
หาผมเลย
มันเริ่มมาแล้วครับโอเคครับผม
มันเริ่มเขาลังแล้ว
เริ่มเข้ารังแล้วครับ
ไปไปออกกันเลย
อันนี้ใส่ใส่ในนี่เนาะ
อ่าใส่ไปเลย
ใส่ไปในนี่เนาะโอเค
เอาออกกันครับผม
อ่ะเดี๋ยวซ่อนถุงด้วยซ่อนถุงหัวน้ำ โอเคครับออกกันเลย โอ้กบเซียนกบผิวเขาจริงเด็ด
นั่นเห็นไหมเรา ไม่เชื่อผมเป็นไงเราผมยังไม่ดับเลยคนดับเบิดแล้วครับ โอเคครับออกแบงค์นอกครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ดับครับผมดับครบครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกอะ
แต่กบทางมันจะติดดีนะไม่ใช่ว่าถ้าถึงนานๆอ่ะกบเดิน
โอเคครับ ดับแล้วครับผมโอเคครับผม
มีคนตีแล้วนะครับ
ครับผมนี่
นี่นี่คือน้ำใจนะครับ
นี่ ดูน้ำใจของพานพึ่งครับผม พานผลครับเอามา เอาครบออกมาวางกับถนนเลยครับ บ่งบอกว่าตรงนี้ผมตีแล้วนะว่า
ไม่ต้องเสียเวลาหา
ไม่ต้องเสียเวลาหานะตรงนี้ผมตีแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปรถกันครับผม
เห็นลมพัดเขาปลายายซะว่ามาอยู่
เดี๋ยวไปดูผลงานการรถครับ ครับ มาถึงรถแล้วครับผ่านผลดอสปอนเซอร์แล้วครับ
ช่องของเรามีสปอนเซอร์แล้วครับ
เออของเรามีสปอนเซอร์ครับ ซื้อมากินครับสิบบาทครับ ไม่เกี่ยวกับสปอนเซอร์ <laughs> ครับผม น้ำหวานก็ได้อยู่ครับจัก อู้ เอ็มร้อยนึงอะครับผมน้ำหวานนี่
ไหน อูจะว่าเด้อบางทีเกือบครึ่งแบน
ครับผม เอ็มร้อยนึงก็ครึ่งเบนเลยครับ
เอ้ยได้บางทีสปอนเซอร์นึงอย่างนั้น
ประมาณนั้นนะเนาะ
อืม
รังกับขาวสวยครับถอดในนิดนึงครับผม นี่ ก็ถือว่าโอเคครับรังแรกครับและรังที่สองของผมที่ตีครับผม วันนี้มีผู้ช่วยสองคนเลยครับวันนั้นผู้ช่วยคนเดียววันนี้ผู้ช่วยสองคนครับ โอเคครับผม
การเริ่มต้นที่ดี
ครับเริ่มต้นที่ดีครับ
แต่ผมยังไม่
โอ้พันผลยังไม่ตัดเลยอันนี้วิธีแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หลายอย่างเนาะ กระเด็นกระดอนออกแล้วมัน ไปครับไปไรเด้อ
ครับทุกคน เห็นไหมบินอยู่นู่น อืมบินไป ลมมันเชิงแรงครับผม จับตัวเชิงยาก อืม มาจุดใหม่ครับจุดที่ผมมาหาแล้วตามไม่เจอครับ ก็เลยมา ดูใหม่อีกทีหนึ่ง เก็บ อ้าวเมื่อกี้เห็นแล้วหายแล้วเดี๋ยวผมดูตัวใหม่ก่อนครับผม ครับ เกาะขาเดียวครับกำลังเช็ดครับผม
โอ้อย่างเซียนเนาะเกาะขาเดียว
มาเกาะขาเดียวด้วยเกาะขาเดียวเช็ดด้วย
แน่นอนเซียนจริง
แน่นอนจริงๆครับ
เดี๋ยวมันบิน กินเลี้ยงทันเลย
โอเคครับเดี๋ยวมันจะบินครับนะปล่อยแล้ว
เฉียดอีกแล้วเฉียดอีกแล้ว
เช็ดอีกแล้วครับผม
ไปไม่ไหว
ป้า เช็ดออกมากเนี่ยไปไม่ไหวเนี่ย
อืมอู้หนูตัวนี้ก็เฉียดเอาเฉียดสองตัวแล้ว
เอา
เอาเอาเอา
ตัวไหนจะไปก่อนกันครับผมนี่ตอนนี้เช็ด
อืม
ตัวนู้นก็เช็ดอยู่นู่น
อืมเป็นยอด
เอาละบนยอดนู่นตัวนี้เช็ดนี่เอา ดูกันครับไปแล้วครับ
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
นู่นเลยครับ
โอ้ ไปด้านนี้
นั่นแหละผมว่านั่นแหละไปด้านนี้แหละ
เย้ โอเค
คนละลังครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวนี้อีก
คนละลัง โอเคคนละลัง
ตัวนี้ ตัวนี้กำลังเช็ดครับ
เพราะว่ามีมีลังนึงครับอยู่ด้านนู้นพันไก่ไปดูแล้วมันมันยังบ่ปิ่นอันนั้น นายชาติบอกกับผม
โอเคเดี๋ยวดูตัวนี้ครับวิเชียดไปทางไหนอีก
นี่พันไก่โทรมาแล้วมั้งนี่เดี๋ยวดับสายพันไก่ก่อนครับ
เกาะมือเดียวอีกแล้วครับนี่เกาะกำลังเช็ดครับผม
อืม เดี๋ยวโทรหาพันไก่ก่อน
นี่วะเสียงหลุดมานี่แล้ว
ไก่ไก่ เอิม นี่เอาเอา
สุดท้ายครับผม ไปทางนี้ครับ
โด่งฟ้าตัวที่สองโด่งฟ้าตัวที่
ตัวที่สองขึ้นไปฟ้าแล้วก็ไปนู่น
ตัว
ตัวแรกเลียดแต่ว่าไปนี่
เออ เฮ้ยเป็นไปได้ไหมคนละลัง
เออมันก็ไม่แน่ครับผม
เพราะว่าตามหลักการตัวไหนเลียดคือใกล้ตัวไหนโด่งคือไกลเด้
อืม อืมอันนี้คือเลียดไปกันเลียด
เลียดแบบแทบจะชนไขมันเลยอ่ะตัวแรกอ่ะ
เลียดสายๆ อืมแต่ว่าตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนู่น
กูแบบงอยวนจนถึงตะวันเมื่อกี้
แต่ว่าวันนั้นที่ผมดูตรงนั้นนะ ดูตรงนั้นมันตกมานี่นะมันเลียดตกมานี่นะ
อ้าวจุดร่วมดิ
อ่ามันจะจุดรวมเดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่ผมพา
เฮ้ยปลาอ้อย
ที่ผมวันนั้น
ปลาอ้อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูว่าผมวันนั้นผมเจอมันมาทางไง
โอเคไปหาจุดร่วมกัน
โอเคไปครับ ครับพานไก่มาเจอครับโทรมาตามครับผม ดูรัง นี่ รังผึ้งครับ ซูมดูใกล้ๆครับ อืม กิ่งไม้บัง นี่ครับ รังสวยครับผม เท่าก็ รังที่เอาไปกี้ครับผมแต่น้ำหวานก็จะดีกว่าเมื่อกี้อยู่หรอกครับ เซียนไก่สุดยอดเลยครับ
คนละทิศคนละทางเลย เอาหลังแรกของเราครับเป็น
ครับผมพานไก่กำลังทำครบครับนู่นพานผลกำลังมาครับผม เมื่อกี้ผมกำลังทำครบจิตี พึ่งโพงครับนี่โอ้
เซียนกบกับจีพึ่งโพง
ผมก็ว่าจิตีพึ่งโพงอยู่ครับพอดีพานผลโทรมาบอกว่าพานไก่เจอแล้วก็เลยเอาครบอันนี้มาใช้กับพันเอาพึ่งใหญ่เลยครับ
มันอยู่ยังไง มันเซียนโอ้นี่นะโอ้มันมันมีกิ่ง
โอเค เดี๋ยว
เออใครจะคิดว่ามันจะมาอยู่อย่างนี้ครับผมนี่
ประกอบครบเพิ่มมาแล้วก่อนครับผม โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปชมกันครับ
โอ้มันมีกิ่งอยู่กิ่งหนึ่งเหมาะเหม็งเลย สงสัยจะขึ้นได้คนเดียว
สมทบกันแล้ว
อันไกลแล้วครับแบบนี้ อ่ะครับล้างก็
นี่ครับ คนหมานครับนี่
หน่อยก็ล้างนิดหน่อยนี่แต่ขาดได้
พานไก่ครับคนหมานครับ
ออกทันทีมันต้องอย่างนี้เด้
กลางป่ายูคาครับผม
เดี๋ยวครับผมนานๆออกบอกบอกผมบอกแต่เริ่มแรกแล้วครับตั้งแต่เปิดคลิปแล้วครับผม
ถึงมันตอนหลับเนาะ
ครับผม มากับพานไก่วันนี้หมานแน่นอนครับผมโอเคครับทำครบกันก่อนครับ โอเคครับจุดไฟกันเลยครับผม พานไก่เก็บขึ้นครับ
โดดไปได้ปะเนี่ยหักเปาะซะอีก
ต้องมาล่นฟังอย่าง
อืม เดี๋ยวให้ครบติ๊กก่อน ติ๊กยัง
พร้อมแล้ว ผ่านพ้นพรมแล้วนี่เด็
ตรงไหนเนาะ โอเคเต็มนะ
ลงลม
อ้าวลมจะกลับมาคืนเหรออีกคราวเนี่ยเอา
เอายัง พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
เอา
ไปไป เอาเลยนะ
เอาเลย
เออลมกับหวนด้วยเว้ย
ลงกลับมาคืน
ดู
เอาละ
ครบพันไก่
หวนควันละ
หมดแล้ว
หวนละลุยเลย
โอเคครับ กินเลย
โอ้รังอ่อนเขาสวย
โอ้
ไหน
สาวสวยเลยครับ
โอ้ย
แต่ไม่รู้ว่าถอดได้กลางไหม อุ้ยเหมือนจะไม่ถอดด้วย เอารีบคืนเร็ว
น้ำปะ
ถอดขาดต้องเอาครบมาให้มาให้ตัวเองเนาะ
เอาเลยพอ
อู้น้ำน้อย
เอาพอแล้ว
น้ำน้อยใช้สวยค่อยประหยัดแต่ลังโอ้ยลังไม่ถอดสักรุ่นเลยอ่ะสุดยอด
กับพานไก่ขึ้นแล้วครับผม โอ้ ไก่ขึ้นต้นไม้ครับผม เอาครบเดี๋ยวครบส่งให้ไม่ได้นี่วิ
ฮะ นั่นเดี๋ยวข้าส่งศพให้ก็ได้นะ เอ้ยเอามามา
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคอ้าวทานไก่จัดการครับ
ครับผม
ระวังเพลิงไห้ด้วยนะ ข้างล่างเชิงนะว่าจะดับทันอยู่รับกัน โอ้ <laughs> โอ้ยไม่ดูตัวเองนั่งนอนน่ะนั่งอยู่กันนู่นน่ะเอาพี่น้องโอ้ยเออ แม่ดูด้วยนะโอ้โหซูมมาอีกต่างหาก
สูงไว้แล้วเนาะทางนั้นจะเคยเห็นนี่เนาะโอ้ย
ทำลายกล่องเซียนกบละ
ไหนล่ะ
เซียนกบมาดูใหม่ละ เก่งเก่งเก่ง
หายเลยอีกคราวนี่
เก่งเซียนกบ
อืม
ไปครับเราไปดูพึ่งใกล้ๆกัน นู่นครับ ไปดูชัดๆได้ในไก่คนหากินนะครับเด้อ
ครับผมเพราะว่า เลือะเชื่อมลงมากวนข้างล่างครับ
แล้วก็ดูมุมซูมนี่โอ้เชิงกิดูนี่ผึ่งกลางนี่ฮะ
อืม
เชิงตอมเซียนกบเต็มเลยฮะ
นั่นเดีย
มามานั่งอยู่ควันเฮ้ยเจ้าบ่อยู่ควันเนาะมา
อยู่ตรงไหนล่ะควรมันก็ควรมัดนี่
เดี๋ยวท่ามกลางสายควน ถึงล่างนี่เชิงลงล่างครับผม เอาที่เหลือเป็นหน้าที่พันไก่ครับพวกเราแค่เฝ้าดู
ได้แค่มงโอ้ยบาดนี่ ร้อนครับ
ผิงไฟนะครับ
ผิงไฟครับหนาวครับ
โอ้ยฟันน้ำตาเตกเลยเว้ย
สักครู่ครับผม
เซียนต้องไปหาใบไม้สดมาแล้ว ให้พันไก่ตั้งกล่องก่อน เออไก่มีย่ามขึ้นไปไหมน่ะ
เอาให้
ฮะ
ดูแบบชัดๆครับผม อะไร
มีถุงมีย่ามไหมน่ะ ไหนย่าม ไม่ข้าไม่เห็นย่าม
ฮะ
ไก่ในย่ามใส่ถุง ใส่ลังผึ่งเจ้า
นี่เดี๋ยว
โอ้ยมันก็จิเละหมดมือ สั่งว่าไปเว้ยเป็นปุ๊บเลยเสียขาเละหมด
เออเดี๋ยวค่อยยืดลงมาก็ได้
เออเออเอาหย่อนลงมาเลย โอ้ยไม่ดูปุ๊บเลย
อุ้ย เอาสวยสวยอู้
อืมอุ้ยอู้อะไรอุ้ยอู้
ปัดเลยครับผม
ใครก็เคยก่อไฟพิงตอนบ่ายสามนี่เฮ้ย
จักยังวะ
นะครับผม ปัดเลย เพื่อการไม่เสียเวลาข้างล่าง
ใช่ครับหลังหน้ารออยู่
ทำไมมีเห็นคอยพี่หน้าแล้ว
ไม่มีว่ะ
เออหัวม่วน
กำลังอ่อนก็สวยโอเคเลย
พอกันนำ
อืม
รังเด็กดีกว่า
ออกสวยอุ้ย
ฮะ
รังเด็กมันจะดีกว่า
นี่
ตัดรังกันเลยครับผม อืม
รับ
รับไหม
ไปรับ
รับเนี้ย
เดี๋ยวพันผลไปรับครับผม
ถึงไหม นี่คือนั้นนี่พี่
โอ้ยถึงเจนถึง
คือต้น เอานี่
โอ้ยปล่อยนิดเดียว
หนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองทิ้ง โอเค
เออก็แค่นั้น
หมอหน้ามาผมพี่นี่ จะจะมีหมอหน้า
ไม่กล้องผมแล้วครับ โอ้ยผ่านผล วนแต่ผมเนาะดูอะ
แย่งคนแย่งคน
แกงเมื่อกี้ก็แกงเอากล้องหนี อันนี้ก็แกงเอาควนมาใส่ที่ไม้กล้องคุยแกโอ้ยผ่านผลนี่
หมานกับหมาน วันนี้เราหมานครับ
อืมเนาะ
ออกทั้งที ได้ครับลงต้นกันครับผม
เอาไอ้หัวม้วนไปเลยเด้อ
รังสุดยอดเลยครับลงมาแล้วครับผมผมไปหลับมาเมื่อกี้ อ่อนเขาสวยครับอุ้ยอย่างนี้สุดยอดเลยนะเนี่ยถือว่า
เอาพี่ พี่
รังที่สวยมากเลย
เอาเฮ้ย
โอ้ไฟติด
ไปไหมไปไหม
เป็นไรครับผมดับได้ เราดับอย่างดีครับนาแรงต้องระวังปืนระวังไฟด้วยครับผม
มาจริงมา
เอาหัวม้วนได้เหรอ
น้ำหวานมาแล้วครับ
เอาไหนล่ะมา
นิดเดียวครับผมน้ำหวานจากสปอนเซอร์เออจากเอ็มร้อยนึงเนี่ย
เอาสวนกันเลย
ผู้สาประตูเก่าครับผม
นี
เอ้าเนี่ย โอ้กำลั่งขาดเลยทีมผมกำลังขาดผู้รักษาประตูเลยนี่
โอ้ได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 ้เลยครับ
เดี๋ยวจัดเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวต้องไปซ้อมหน่อย
โอ้เดี๋ยวโอ้โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานครับโอ้ย พันผล ลมผมใหญ่แล้วครับผม
สองสองคนล้ม
ครับ นี่ก็เป็นฝีมือพันไก่ครับผมโอ้โหรังสวยงามครับไม่ถอดสักรุ่นเลยครับ น้ำหวานได้อยู่ครับจัก ขวดเอ็มร้อยหนึ่งครับผม อันนี้มันอยู่บนต้นยูคาครับจะให้ผมขึ้นกับน้ำหนักผมเกินครับผม ขึ้นไม่ได้ครับ เลยให้พันไก่ตัวน้อยๆขึ้นครับผม
ครับผม เล็กสุดในทีมเอาไว้ปีนครับ
เล็กสุดในทีมครับ เอาเอาไปขึ้นต้นไม้ครับคนนี้ครับต่ำๆพอผมพอได้รุ่นอยู่แต่ว่าสูงเรียบร้อยผมขึ้นไม่ได้น้ำหนักเกินครับ โอเคครับสวยงามมากครับผม
ไปกันต่อ
เดี๋ยวไปกันต่อครับผม
อะไรวิชากูวะ
อืม โอเคครับการผลว่ามามาป้าอีกครับเบื้องนี่ ตัวกินเต็มเลยครับผม
ก็ ก็ตามทิศทางมาแหละครับมาเจอตัวกินแสดงว่ามันอาจจะเป็นตัวกินไก่ลัง
ครับ อ๋อ ครับผม
เต็มเลย
อืม
มีโอกาสว่าลังอยู่ละเวกนี่แหละเพราะว่า ยิงตามมาตรงทิศทางแล้วก็มาเจอตัวมันอีก เป็นไปได้เลยเอ้ามาไงไอติม
โอ้มีไอติมครับในป่าก็มีไอติมครับผม
<laughs> ใครขับมาขาย
<laughs>
<laughs> โอ้กระถา
โอเคครับ
มีแรงหาต่อเลย
อืมเดี๋ยวกินไอติมหาผึ่งครับผมโอเคเดี๋ยวดูตัวก่อนครับ
เต็มเลย ช่วยกันดูเนี่ยเต็มเลย
เดี๋ยวจิบหายก่อนดีแก
อืม อืมเต็มเลย
เป็นไงเซียนเย็นหวานไหม
โอ้ อร่อยกว่า อร่อยกว่าสเต็กอีก
<laughs> ตอนนี้อะไรก็อร่อยหมดแหละ
กัดจนกินลังผึ่งเลยนะ
<laughs> หิวเนาะบ่ายสามสี่โมงแล้วเนาะกินข้าวเช้าทีเดียวเนาะ
อืม
โอเคครับ สรุปครับ พรานไก่ก็บอกว่าไม่เห็น เมื่อยท้องเลยครับตอนนี้คำว่าเมื่อยท้องครับ <laughs> ป่ายางก็ไม่เห็นป่าไหนก็ไม่เห็นครับ มันค่ำแล้วนะครับนี่มันจะสี่มันจะห้าโมงแล้วครับสี่โมงกว่าละ สี่โมงสี่สิบแล้วครับผม ไปหาพานผลกลับบ้านครับหิวข้าวแล้วครับ พรุ่งนี้ใครถ้าเจ็บไปก็ค่อยว่ากันใหม่ครับผม ไป โอเคครับไปหาพานผลกันครับ ครับทุกคน ตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วครับ มีการถอดกันแล้วครับผม แม้ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเนาะกินเช้าทีเดียวอ่ะ บดีมีแต่ไอติมแท่งหนึ่งกับผึ่งชิ้นขนาดนี้แหละชิ้นหนึ่ง พอได้อยู่ครับผม โอเคครับวันนี้ได้สองลังครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พานผลว่าจะมา ไหมว่า
มาต่อครับผม
มาต่อครับผมเพราะว่ามันค่ำแล้วครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยนู่นครับ ไก่คนหากินครับผม และผ่านผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ